อันนี้ คันไหน
นะคะหนูขอถ่ายรูปหน่อยได้
จ๋าเชิญเลยครับ
ได้ไหมคะอ่ะ
อ้าว นี่ทำอะไรกัน
หนึ่งสอง
โอเค ครับผม ถึงไหนแล้ว โจ อะไรเนี่ยใครเนี่ยกิตติคุณสมพลนี่ใครวะเนี่ย อันนี้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไม่นานหรอกไม่นาน นี่ทำอะไรครับผม นี่ทำอะไรครับ
อันนี้รอขายครับ โอ้ยจำไม่ได้เลยใหม่จัด
อ๋อ เจ็บแม่นี่รถ
งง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 
โอ้โห
งงงง
นี่รถกูจะขายเนี่ยมันใหม่ขนาดนี้เนี่ย
จำไม่ได้จำไม่ได้
อ่าแล้วกันชนหน้าไม่เก็บสีวะ
นั่นแหละดิผมก็จะถามพี่เลยพี่ไม่ได้ถามเก็บเหรอไอ้เหี้ยเหมือนทำทั้งคันแล้วเหลือพี่ทำไมเนี่ยแค่เนี้ย
มันบ้าปะวะ
พี่ผมก็งงอะไรวะ อ่ะแต่โดยรวมๆแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวว่ากันแต่โดยรวมๆนี่แม่งได้เลยนะ
อ้าวใครสนใจครับ เอฟ บี มาอีกคันนะฮะ
ของครบของครบ
ปีสิบสามของท่วม อ่าฮะใครสนใจบ้าง เดี๋ยวตั้งขายคืนนี้รอราคาฮะ นี่ของครบของครบ มาอีกหนึ่งคันแล้วมาอีกหนึ่งคันเบาะเบอร์ จอทีวงทีวีกระจกซูมเป็นไง
จอด้วย ช่วงล่างนี้ก็มาเต็มนะ
ล้อล้อ อ่าเหี้ยไอ้จอมืด จอมืดทำไงวะ เสียใจมืดไปแล้วช่างแม่ง
ครับ
นะฮะ เฮ้ยโอ้โหมันแอบเก่งเว้ยเฮ้ย ยี่ถ่ายไปไม่ติดด้วย ยอด อ่ารับรถด้วยครับรับรถด้วยแรงสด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  รับรถหน่อยครับรับรถกันหน่อยเต็มอู่ไปหมดแล้ว เคลือบแก้วนี่มีทุกวันเลย แน่นๆขอบคุณที่ไว้ใจนะฮะ โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยอะตอมเร็วๆ
แป๊บนึงเดี๋ยวรอส่งคันเขียวก่อน
เดี๋ยวค่อยส่ง
ฮะ
เดี๋ยวค่อยส่งเร็วๆ
โอเค
มึงให้ฝนส่งดิ
อันนี้ใช้น้ำมันอะไรครับผม อีแปดห้า
มึงนี่ชักช้า
โอ้โหไอ้เหี้ยมีมีด้วยวะ
ขายนะขายนะคันนี้ ใครสนใจนะ เอฟ บี มาใหม่หนึ่งคันนะสภาพ สวยปิ๊ง
เดี๋ยวดูครับฟังเพลงก่อนไหม
ลูกค้าจะฟังเพลงก่อนหรือว่าลูกค้าจะรับรถเลย
ดีกว่าดูสดดีกว่าดูในโทรศัพท์นะครับอันนี้สดสดเลยยืนดูได้ ไม่รีบครับไม่รีบ
สตัดเพียบฮะอ้าวฝนก็ไปส่งรถดิ
ถามลูกค้าไงลูกค้าจะฟังเพลงก่อนหรือลูกค้า
ดูการฟังเพลงก่อน
ได้ส่งรถเลย
จะรับรถ ลูกค้าบอกได้ไม่รีบ
เฮ้ยคราวที่แล้ววางตรงไหนวะ
วาง เนี่ยวางอันเนี้ย กล่องมอนิเตอร์ วางปั้ม
เอาอีกแล้ว เขาบอกเอาอีกแล้วกูกำลังจะดูดีๆเอาอีกแล้วมึงมาเล่นที่อะไรกันอีกแล้ว
แล้วมันค่อยๆออกแค่
ตลอดเลย
คนก็จะค่อยๆออก เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนตอนนี้มีเท่าไหร่ แล้วจะเหลือเท่าไหร่โอ้ยเจ็ดร้อยกว่าเว้ยเฮ้ยมีทุนเจ็ดร้อยสิบสอง
ตอนนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าอ่ะ ใช่ เห็นป่ะเอาเลยภาพมันได้ประมาณคุณดูตรงนี้
โอเค
ตอนแรกจะเหลือสักสามสี่ร้อย
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
ขยับไป
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้วขยับแล้ว ดูดิ intro เลยนะ intro เลยนะ เอายังฮะเอายังฮะ
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยวันนี้เปลี่ยนมือกลองแล้วเว้ย
ไม่เคาะเลยไม่เคาะเลย
ให้เขาทนฟังก่อนนี้เพลงซ้อม
บีบเขาไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษถึงวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเราเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม แต่ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวที่กำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง โอ้ ยิ่งจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
อ๋อ มึงลองไม่สุดนะ
ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจะมาขอให้ฉันกลับไป
เฮ้ยอย่าเร่งดิคนร้อง
ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไงโอ้ ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ยังไงก็ไม่มีวันได้เกิน
เหลือเท่าไหร่วะ นั่นไงยัดแม่
เหลือสองร้อย
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มันพิสูจน์ได้แล้วจริงๆหายไปห้าร้อยนี่แม่งไม่ใช่เรื่องธรรมดาเว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงร้องเพลงไงของมึงเนี่ย
เออ
ฮะ
มันไม่ขึ้นเลยว่ะมันหายไปห้าร้อยนี่แม่งคนพิจารณาลงมาวะ
ฮะ อะไรของมึงวะเนี่ยฮะมึงคนดู มึงแม่งปุ๊บ คนดูหายหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย นอกจาก ไม่ให้กำลังใจแล้วกำลังใจยังหมดด้วยตอนนี้
แม่ง
ต้องเปลี่ยนแนวแล้วว่ะพี่ต้องเป็น
นี่อะไรตอนนี้เรามีมือกลองเอาใหม่ฮะ
ต้องไปดับ dubstep แล้ว นี่นี่
หลานหลานชายหลานชายผมเอง
ถ้าถ่ายหน้ามือกองมันอาจจะไม่ลดก็ได้นะเว้ยตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
เออนี่ฮะ
เออ
แม่งเอ้ยเราแม่งไปผิด
เออ
พลาดเลย
ทางว่ะ
นี่ฮะ เฮ้ยนั่งให้มันลอยๆดิเออก็ได้รู้ว่ากูมีหลานหน้าตาดี
ผมครับ
เออใครสนใจติดต่อผมได้นะมีค่าหัวคิวนะ เออเนี่ย
จะหมดแล้วคนดูคน
นี่มันเจ๊นี่มันเจ๊เจ๊แจ่มนี่ว่ะ
คนดูไม่เหลือแล้ว
เออ คนดูหายหมด
หมดเลย
เป็ด ร้อยกว่า
เหลือสองร้อยกว่า
หมดเลยฮะนี่นี่ให้ที่มีโฆษณาแฝงเลยให้จ่ายค่าโฆษณาผมยัง
เอ้ยคุณแมน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณหนู
คุณแมนเออได้เลย
อ๋อเสื้อเสื้อเสื้อ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายค่าโฆษณาผมมาก่อน นี่ไม่ใช่ว่าจะมาใส่ตรงใส่เสื้ออะไรกันง่ายๆนะฮะ คุณ
นี่เสื้อจากไหนนะพี่
ผมมีสัญญาอยู่นะฮะกับทางทีมงานกล่องยี่ห้อหนึ่งนะฮะผมใส่กันอยู่คุณจะมา ชิงพื้นที่ของเขา
เอ้ยเดี๋ยวโปรโปรเจคเตอร์เกิดหนูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโปร
โอ้โหติ๊กเกอร์นี่ร่วง นะติ๊กเกอร์นี่ร่วงตามพื้นเต็มหมู่ไปหมด
นี่จอคอมจอ
แม่จอคงจอคอมโอ้โหแปะทุกที่เลยอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยเอี้ยนักร้องกูไปไหนล่ะ
ว่าเรตติ้งตกนักร้องคุณอ่ะ
น้อยใจ
แม่ง
ฮะ
น้อยใจ
แม่งจุนเรตติ้งตกหมดเลยอ่ะ
เออ แม่งเอ้ย
ต้องเล่นเองร้องเองละ
เอออะไรอยู่เนี่ย แม่งเรตติ้งร่วงหมดเลยอ่ะ ทีมงานของเราแม่งเอ้ย เฮ้ยจะมาดูท่อก่อน ซูมซูมจะหมดแล้วนะซูมเทพ ท่อหรืออะไรบ้างวันนี้อัปเดต เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี มี New Yaris ที่จองไว้ก็ไม่เห็นมาเอากัน เอฟ ดี มี เอฟ บี มี บี โอ มี Civic เอฟ ซี มี Swift มี Header Header Civic นะครับของลงแล้วนะ Sylphy มี จี เค จี เค มีที่จองไว้เดี๋ยวจองไว้ไม่เอาเราจะให้ลูกค้าหน้าร้านดีกว่า ที่จองแล้วไม่ยอมมาเอาเนี่ยสองคนไม่รู้ใคร นะ นะ แล้วงาน Civic Fest เนี่ยลงชื่อกันหรือยังครับ จะได้ไปจอดด้วยกันนะฮะ Civic อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ฮะ ไอ้กล่องครบไปไหนคุณ
ไม่รู้ดิครบดิจะไปไหนอ่ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยเต็มเลย อยู่ข้างล่าง
ชุดใหญ่ เฮ้ยดาเทคโปรใครวะนะ แพ็กเกจก็สวยงามจริงนี่อยู่คู่กันไปเลยนะสองแบรนด์ โอ้ยอ้าวเฮียพนักงานผมหายไปไหนเนี่ย
เมียไม่ต้อง
ฮะ เฮียเสมียนกูหายอีกแล้วเฮีย ไอ้สมไปไหนเนี่ยเอารถไดโน่เหรอ แหมโอเค ไปดีกว่าคนดูน้อยเกิน